สวัสดีครับตอนเช้าครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 12 วันเสาร์นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับ ก็เป็นเช้าหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เลยถ่ายทุ่งเลี้ยงควายของผมนะครับ ชิโร่เดินมาเร็ว มา มา มาเร็ว เดินเร็วๆ อย่าลีลา มา มา มาเร็ว เร็ว เอาเดินเร็วๆ เดินรอบแปลงที่นาก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าลวดที่ล้อมควายหลุดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยควายนะครับ พร้อมแล้วก็เปิดปล่อยควายได้แล้วนะครับ ปล่อยให้มันวิ่งออกไปนะครับ เล็มหญ้าซะหน่อยแล้วก็เอาฟางเอาหญ้าให้กินที่พักเพลนะครับ เอาไปไปไป เอาเร็วๆไป เร็วอีสวยไปทางโน้นเลยไปเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วอากาศสดชื่นกำลังดีเลยนะครับ กับเช้าวันนี้นะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ก็ไล่ควายต้อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ปล่อยให้มันเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ควายก็นอนเกือกขี้โคลนเลยนะครับ ค่อยเดินไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับ ภรรยากำลังเตรียมหญ้าเตรียมฟางไว้ตรงที่พักเพลนะครับ ก็ค่อยๆไล่ต้อนไปนะครับความชื้นกำลังดีนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมขยายพันธุ์หญ้าแพงโกล่าต่อนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อรถไถให้มาไถมาปั่นนะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นครับ นี่ครับ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงควายนอกเมืองนะครับ เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ ก็ที่นี่อุทัยธานีนะครับฟาร์มก้าวตามพ่อนะครับ ที่บ้านเขาพระตำบลไผ่เขียวนะครับอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ปล่อยควายทุกวันนะครับ เนี่ยครับ ก็ถ่ายชีวิตประจำวันลง YouTube นะครับ ช่องแล้วแต่นนท์ Channel นะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่EP 49 แล้วนะครับก็จำนวนควายที่ผมเลี้ยงตอนนี้ก็มี 19 ตัวนะครับ ก็ปีนี้มีลูกควายออกใหม่นะครับ ก็เป็นลูกควายเผือกนะครับจำนวน 2 ตัวนะครับ ตัวผู้นะครับ ก็ได้ลูกควายเผือกแบบงงๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเลี้ยงควายมานี่ก็ เป็นฝูงควายดำทั้งหมดนะครับ ไม่มีเผือกผสมนะฮะ แต่รอบนี้ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ ที่ ได้เป็นลูกควายเผือกทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวที่1ออกเมื่อวันที่9มกราคมนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็ เดี๋ยวดูจำวันที่ไม่ได้นะแป๊บนะก็อีกตัวนึงตัวที่2นะครับ ออกวันที่30มกราคมนะครับ ช่วงเวลาประมาณตี 2นะครับ ก็เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นควายเผือกนะครับ ที่ไม่มีพ่อพันธุ์เผือกแม่เผือกนะฮะ เป็นควายดำทั้งฝูงนะครับ ปีนี้ก็ได้ สิ่งดีๆก็เป็นควายเผือก2ตัวนี้นะครับ หญ้าตอนเช้าที่ให้ควายกิน ระหว่างที่ พื้นที่นาแยะแฉะนะครับ ก็เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ กับฟางนะครับ ทั้งสองอย่างให้กิน ไปก่อนนะครับ เป็นหญ้าแพงโกล่าก็เป็นหญ้าโปรตีนสูงอยู่แล้วนะฮะ และที่กำลังจะปลูกวันนี้ก็เป็นหญ้าแพงโกล่าเช่นกันนะครับ ส่วนหญ้าลูซี่เนี่ย เราจะปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็ผลผลิตจะได้ช่วงหน้าฝนนะครับ ปริมาณเยอะแต่โปรตีนน้อยนะครับครับ พื้นที่ร่มพักเพนของควายผมก็เป็นขอบสระนะครับ ก็เหมาะในการ แก้ปัญหา ที่ดินเปียกแยะแฉะช่วงฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นร่มพักเพนก็ใช้สแลนช่วยนะครับ เพราะฤดูแล้งนี่ ใบไม้ก็ร่วงหล่นหมด อันนี้ก็เปิดน้ำนะครับ ก็ดูดมาจากในสระนะครับ ก็ โดยใช้ ไดโว่นะครับ ก็ ยกเบเกอร์ แล้วก็เปิดวาล์วนะครับ เพื่อสะดวกในการ หาน้ำให้ควายกินนะครับ น้ำในสระนี่ก็สะอาดนะครับ แล้วก็ใสสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นวาล์วแดงๆที่เปิด ไว้ให้นะครับ ถ้าบ่อไหนเต็มก็ปิดนะครับ ครับเนี่ยบ่อนี้กำลังเต็มครับผมก็ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับ แล้วก็น้ำก็จะ แรงขึ้นในก๊อกต่อไปนะครับ แล้วก็ตามปิด ทุกก๊อกที่เต็มนะครับ ก๊อกนี้ก็เต็มอีกแล้วนะครับ ปิดเหมือนกันนะครับ พอปิดแล้วก็ก๊อกต่อไปก็แรงขึ้นอีกนะตามปิดทุกก๊อกเหมือนกันนะครับ วันนี้สระอาบน้ำควายก็เตรียมดูดน้ำไปใส่ที่จะปลูกหญ้านะครับ เพื่อ ให้มันมีเป็นปุ๋ยไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่ใส่ให้ควายใหม่นะครับหญ้าก็จะเขียวงามนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ปุ๋ยแพงนะครับ ขี้โคลนในสระนะครับ ก็น้ำในสระก็เป็นเยี่ยววัวขี้ควายนะครับ เป็นปุ๋ยคอกอย่างดีนะครับ เนี่ยครับ น้ำในสระนี่ก็ ดูดมาเติมแทนนะครับ ในสระลูกนี้นะครับ ก็จะควายก็จะได้น้ำใหม่ต่อนะครับ ครับถ้าเติมน้ำให้ควายกินใส่ในวงเรียบร้อยเสร็จนะครับ ผมก็ ปิดเบรกเกอร์ที่กล่องไฟฟ้าผมนะครับเนี่ยครับ ก็ถอดปลั๊กปิดไฟแล้วก็เสียบน็อกควายต่อเลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปนะครับ ภูมิใจนำเสนอคลิปที่ EP 49 นะครับ ก็ เป็นคลิปนำเสนอเรื่องฟ้าหลังฝนนะครับ กับทุ่งเลี้ยงควายของผมนะฮะ ก็ถ่ายทุกวันนะครับ ก็มีเรื่องอื่นให้ถ่ายก็ ถ่ายนะครับ ช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ ท่านใดนะครับสนใจให้ไปถ่ายคลิป ในทุ่งเลี้ยงควายของท่านนะครับ หรือว่าถ่ายคลิปโคกหนองนานะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 062 425 4399 นะครับ นนท์นะครับ ถ่ายฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนเรื่องการบริการถ่ายงานบวชนะครับ งานแต่ง แล้วก็งานศพนะครับ ผมก็บริการนะครับ แล้วก็กิจกรรมเดินขบวนต่างๆ ก็ยินดี รับใช้บริการนะครับ ก็คิดค่าใช้จ่าย ราคาย่อมเยาแบบราคากันเองนะครับ ไม่แพงแล้วครับ ถ่ายทั้งโดรนแล้วก็ ถ่ายทั้งวิดีโอนะครับ แต่ไม่ได้รับถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปมีทีมงานร่วมด้วยนะครับ ก็ กิจกรรมงานต่างๆนะครับ ก็ถ่ายไปบ้างแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ เพราะว่าเป็นไฟล์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ ส่วนใหญ่ไฟล์ที่ผมถ่ายลง YouTube ก็จะเป็นไฟล์ การเกษตรนะครับ เพราะว่าเราทำกิจกรรมตรงนี้ฟรีอยู่แล้วครับ ก็เอามาลง YouTube กันต่อไปนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการค้าขายนะครับ กิจกรรมค้าขายผมไม่ได้ลง YouTube นะครับ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยว วัฒนธรรมหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็บอกผมได้นะครับ ยินดีถ่ายให้นะครับ ก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวในหมู่บ้านวัดนะครับ ชุมชนต่างๆนะครับ ก็บอกได้นะครับ ในละแวกใกล้เคียงหมู่บ้านผมนะครับ ไม่ได้ไปไกลนะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นต้องเสียค่าเดินทางค่าใช้จ่ายในส่วนตัวผมอยู่แล้วครับ ถ่ายแปลงที่ดินนะครับ ที่มีการซื้อขายหรือว่า ดูทำเลที่ดินก็ยินดีถ่ายภาพทางโดรนให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีเป็นการรับบริการนะครับ กิจกรรมงานไหนนะครับ ต้องการเสียงภาค พิธีกรร่วมด้วยก็ ยินดีรับเป็นงานนะครับ ก็บางทีเนื้อเสียงผมก็อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเพราะนะครับ อาจจะรู้สึกแข็งแล้วก็เสียงผู้ชายด้วยนะครับ ถ้าเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ เป็นพิธีกรร่วม ก็ยินดีจัดทำให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ